สี่ประตูเกียร์ออโต้ฟังก์ชันแน่นๆ สภาพสวยไมล์สองหมื่นราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์ในช่องพลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ วันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เช่นเคยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้พลอยใสมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ นั่นก็คือ Navara นั่นเอง คันนี้นะคะ เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ สีดำแบบนี้เลยดำเงาใครที่กำลังรออยู่นะคะ ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาด คันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี Sport ปี สองพันสิบแปด จดปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้มาพร้อมกับระยะทาง สองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะคะ ไมล์ สองหมื่นห้าพัน ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คันนี้นะคะใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ เป็นรถเป็นรถปีอ่ายังไม่เก่านะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่ประตูราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้นะคะ ใครที่กำลังรออยู่นะคะ นิสสันนาวาร่าหรือใครที่กำลังเป็นสาวกนิสสันนาวาร่าพลอยใสต้องบอกเลยว่าห้ามพลาด นะคะ สวยมากๆ กระจังหน้าชุดแต่งชุดกันชนนะคะ สวยงามสวยเดิมเลย เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูรายละเอียดนะคะ รอบๆคันเลยว่าเจ้านิสสันนาวาร่าคันนี้เขาให้ออปชั่นอะไรมาให้เราบ้างนะคะสำหรับคันนี้ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ รายได้ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ ขึ้นไปสามารถเช่าซื้อคนเดียวได้เลย คันนี้นะคะสามารถออกคนเดียวได้เลย นะ เหมือนเดิมมีบริการเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านนะคะ เงื่อนไขนะคะ ก็เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากกระจังด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัดด้วยลงผึ้งสีดำ แล้วก็นิสสันโลโก้ตรงกลางนะคะ เป็นโครเมียมเลย มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน แปด กท หนึ่งศูนย์ห้า กรุงเทพมหานครนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเป็นป้ายเพชรยนต์ให้ก่อนเนาะ ไฟหน้าเขานะคะ มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญจะมีไฟ daylight มาให้ด้วย ซึ่งเรียงสวยแบบนี้เลยนะคะ เปิดมากลางคืนจะสวยมาก แล้วก็ไฟเลี้ยวก็อยู่ในชุดโคมเดียวกันเลยนะคะ สภาพหลอดไฟแท้เดิมโรงงานใหม่สะอาด แล้วก็ไฟตัดหมอกหนึ่งคู่ล่างนะคะ กันชนด้านล่างสีดำเงาสวยๆเลยนะคะ ตัวไฟตัดหมอกก็จะครอบด้วยโครเมียมสวยงาม ชุดกันชนด้านข้างนะคะ แนบสนิทเลยนะคะ สีผิวพรรณด้านข้างนะคะ ก็เรียบเนียนสวยๆเลยนะคะ รถของเราไม่เคยกลับสีตัดต่อตัวรถเลยนะคะ อันนี้สามารถตรวจสอบได้ ต่อมาที่ตัวล้อเลยนะคะ คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ สภาพล้อนะคะ เป็นหัวน็อตแบบหกรูนะคะ เป็นของแท้ของเดิมแน่นอนนะคะ อันนี้สภาพแม็กนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่คงเดิมสภาพใหม่นะคะ ถ้าได้เป็นล้อเดิมนะคะ จะแข็งแรงทนทานอยู่แล้วเนาะ ตัวยางนะคะ ก็ได้เป็นยางปี สองพันสิบแปด นะคะ ซึ่งสภาพดอกยางนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลย ในซุ้มล้อนะคะอะไหล่โช้คอัพแท้เดิมทั้งหมดเลยนะคะเหลือแค่ทำความสะอาดนิดหน่อยไม่น่าจะเก็บอะไรมากเพราะว่าคันนี้ใหม่สภาพดีเลย บันไดข้างนะคะมีมาให้เรียบร้อยนะคะแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะตัวบันไดนี่ โลโก้นะคะมาครบเครื่อง สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo ขึ้นมาด้านบนนะคะเจอกระจกมองข้างที่เป็นโครเมียมแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยไฟเลี้ยวมีมาให้เลยในตัวกระจกทั้งสองฝั่งนะคะซึ่งออกแบบรูปทรงมาได้โฉบเฉี่ยวเป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆนะคะ คิ้วกันศาสตร์คันนี้มีมาให้รอบคันไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเป็นพันนะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวกระจกตัวรถก็เป็นกระจกแท้เดิมคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเลยนะคะไม่ต้องไปเสียเงินต่อเติมกันเพิ่มด้ามจับประตูนะคะก็จะได้มาเป็นโครเมียมมีปุ่มเซ็นทรัลล็อกมาให้ด้วยแต่เดี๋ยวอันนี้จะต้องขัดให้หรืออาจจะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะเพราะว่ามันเป็นรอย ด้านข้างตัวรถนะคะเส้นก็ตัดคมเลยนะคะแล้วก็ชุดตกแต่งหลังคานะคะสปอร์ตทิปเป็นของแท้เดิมจากโรงงานเลยมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะนี่แล้วก็โลโก้มาครบเลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นตูดแบบตูดเป็ดนะคะคันนี้ เป็นตูดแบบตูดเป็ดมีบันไดหลังมาให้ด้วยนะคะไฟท้ายนะคะก็เป็นไฟท้ายแท้เดิมเลยนะคะ ถัดมาก็จะเจอในส่วนของตัว กล้องถอยนะคะซึ่งมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้กล้องถอยมีมาให้นะคะโลโก้มาครบเลย สภาพแม็กไลเนอร์นะคะใหม่สะอาดนี่ อ่าสภาพแม็กไลเนอร์นะคะนี่ชุดตกแต่งหลังคาสวยงามนะคะรอบคันเลยนะคะ เราไปดูข้างในกันนะคะ ปึ๊บ อ่า เปิดมาดูข้างในเลยนะคะภายในคันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะคุมโทนดำหมดเลยแล้วก็แผงประตูนะคะรองรับนี่เป็นเบาะหนังนะคะสามารถเก็บของได้นะคะแผงสวิตช์ควบคุมก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยตัวปรับกระจกก็อยู่นี่หมดเลยนะคะด้ามจับประตูข้างในก็จะเป็นโครเมียมนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะนี่ ในส่วนของตัวเบาะนะคะได้มาเป็นตัวเบาะหนังนะคะซึ่งตัดกับสีเทานะคะสีดำตัดเทานะคะออกแบบมาได้สวยงามนะคะสภาพเบาะนะคะอยู่ในสภาพที่คงเดิมใหม่ๆเลยนะคะคันนี้ไม่เบาะไม่ช้ำพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยสามก้านแบบมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยนะคะสามารถ control จากพวงมาลัยได้หมดเลยนะคะมีให้ครบหมดแล้วก็ตัวแอร์นะคะเป็นแบบปรับได้สามร้อยหกสิบองศาเลยใช้งานง่ายด้วยสามารถปิดได้นะคะโหมดต่างๆนะคะมีมาให้ครบเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวขึ้นมาดูด้านบนกันสักนิดหนึ่ง อ่าหน้าจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยก็จะแสดงแสดงผลได้ดีเลยนะคะแสดงผลได้ชัดเจนนะคะแยกกันเป็นสองฝั่งเนาะตรงกลางมันก็จะโชว์อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ถัดมานะคะก็จะเจอในส่วนของตัวชุดเครื่องเสียงนะคะซึ่งตัวเครื่องเสียงของเขาเนี่ยอ่าจะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะที่รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม ทั้งหมดเลย รองรับบลูทูธรองรับอ่า Google Map นะคะ สามารถเปิด Google Map ได้เลย แล้วก็ตัวระบบแอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีช่องสำหรับเสียบบุหรี่นะคะ บุหรี่อ่าสามารถเสียบบุหรี่ได้นะคะ จุดบุหรี่ แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ ที่เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ ฐานเกียร์ของเขาก็อยู่ในสภาพที่ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ เหลือแค่ทำความสะอาดแค่นั้นเองนะคะ มีโหมดให้นะคะ ครบคันเลย ก็มีที่เก็บของนะคะ เก็บวางแก้วน้ำได้ แล้วก็ตัวเบรกมือนะคะ ก็จะเป็นแบบถุงคลุม อันนี้ก็คือข้อดีเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนนิดนึงนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวดวงไฟนะคะ ที่เป็นดวงไฟแบบนี้เลยนะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ แล้วก็นี่ แต่ว่ามันปิดยังไง อ่า อ่า ถ้าปิดมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่อันนี้เขาเปิดไว้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าอ่าที่เก็บเพื่อที่เก็บแว่นนะคะ มีให้ นี่เลย เดี๋ยวไปดูพื้นที่ด้านหลังกันนะคะ ปึ๊บ อ่า เปิดมาข้างหลังนะคะ ข้างหลังของเขาเนี่ยโอ้โหกว้างมากๆเลย นี่ สะดวกสบายจริงๆ คันนี้รถใหญ่มาก คันใหญ่มากนะคะ นี่ตัวเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเหมือนเบาะด้านหน้าเลยนะคะ ซึ่งสภาพเบาะนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่คงเดิม มีแอร์หลังมาให้ด้วย แล้วตัวแอร์หลังเราก็สามารถปรับได้อีกต่างหากนะคะ นี่แผ่นรองเท้านะคะ มีมาให้ครบคันเลยนะคะ สภาพใหม่เอี่ยมจริงๆ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนราคานี้นะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบอยู่แล้ว หรือว่ากำลังรออยู่นะคะ ก็ฝากเจ้านิสสัน Navara คันนี้ไปด้วยนะคะ ถึงจะไม่ใช่แบรนด์หลักนะคะ แต่เถียงขาดใจเลยลูกค้าหลายๆคนนะคะ พี่ๆหลายๆคนชอบชื่นชื่นชอบ เพราะว่าเขาเนี่ยแข็งแรงทนทานไม่แพ้เลยนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นที่นิยมนะคะ ตัว Navara ขายดีนะคะ ตัวนี้ก็ขายดีไม่แพ้กับแบรนด์อื่นเลยนะคะ เข้ามาไม่เยอะนะคะ ส่วนใหญ่เข้ามาไม่เยอะ แต่วันนี้อ่าช่วงนี้อาจจะเข้ามาเยอะหน่อยนะคะ เอามาให้ขายโดยเฉพาะเลยเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ถ้าดูในคลิปนะคะยังไม่ยังไม่สะใจ อยากจะเข้ามาดูก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อพลอยใสได้เลยนะคะ ดูแล้วได้รถกลับบ้านแน่นอนนะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ แล้วก็ราคาสิห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันผ่อนหนึ่งหมื่นนะคะ ใครไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาที่นี่นะคะ เรามีบริการวิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลยนะคะ และใครนะคะที่ไม่สะดวกนะคะมาอ่ามารับรถด้วยตัวเองเราก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็โทรหาพลอยใสได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ แปะไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ขวามือตรงนี้เลยนะคะ หรือจะจิ้มลิงก์ ไลน์นะคะ ที่ใต้คลิปก็ได้เช่นเดียวกัน ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถโทรหาพลอยใสได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ